Toyota Majesty ตัวนี้สภาพป้ายแดงแต่ราคาถูกกว่าป้ายแดงตั้ง หกแสน บาทค่ะสำหรับวันนี้นะคะเต่าพามาพบกับรถครอบครัวรถอเนกประสงค์รถที่ใช้งานเชิงพาณิชย์วันนี้ขอแนะนำเป็น Toyota Majesty คันนี้เลยเครื่อง สองจุดแปด ดีเซลเทอร์โบคันนี้เสียภาษีเพียงแค่ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะและที่สำคัญออปชั่นเขามาแน่นๆเลยประตูไฟฟ้านี่ค่ะประตูสามารถกดจากรีโมทได้นะคะแต่ว่ารีโมทอยู่ข้างในภายในนะคะเบาะของเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านี่นะคะคือนั่งระดับผู้บริหารได้เลยนะแล้วก็ข้างล่างเราสามารถเลื่อนเบาะได้นี่ค่ะภายในเบาะเขาจะมีสามแถวนะคะตัวนี้เบาะหนึ่ง สอง สามเป็นเบาะใหญ่ วี ไอ พี Majesty นะคะเป็นรถที่น่าใช้มากเพราะว่าตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดนะคะหรือว่าในประเทศไทยนะคะที่ใช้มาเก็ต Majesty ในการไปรับแขกไม่ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิดอนเมืองนะคะบางคนแขกมาจากต่างประเทศพวกญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะชอบ Majesty มากเพราะว่ามันนั่งสบายแล้วก็คนตัวใหญ่นั่งได้ Majesty ทรงของเขานะคะก็คือจะเหมือนพวกโตโยต้ารุ่นนำเข้าใหญ่ๆนะคะแต่บางคนไม่อยากเล่นรุ่นนั้นเพราะว่าการซ่อมบำรุงแพงอะไรแพงนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ชอบทรง body นะคะที่ไม่ใหญ่กว้างจนเกินไปนะคะไม่ใช่ Commuter นะคะแล้วก็เป็นระดับ วี ไอ พี เต่าแนะนำเป็นรุ่นนี้เพราะว่าทรงมันเล็กกระทัดรัดสามารถเข้าห้างได้และที่สำคัญนะคะได้เป็นสีดำในแบบสเปคที่เราต้องการเลยอ่ะดูข้างหลังนะคะตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นท็อปนะคะเป็นรุ่น Grand นะคะรุ่น Grand ก็คือตัวยาวนะคะตัวยาวตัวใหญ่นะคะและตัวนี้นะคะเต่าให้ดอกเบี้ยพิเศษกับลูกค้าเลยเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองผ่อนได้นานสุด แปดสิบสี่ เดือนนะคะผ่อน เจ็ดสิบสอง เดือนอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ผ่อน แปดสิบสี่ เดือนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะผ่อนรถตู้รถหรูแบบนี้นะคะแต่ผ่อนเบาๆแบบนี้แล้วได้ราคาถูกกับป้ายแดงตั้ง หกแสน ไม่จับจองไม่ได้แล้วค่ะเบาะนะคะที่เบื้องต้นเต่าถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะเบาะสามารถสไลด์ไปหน้าได้ถึงขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็แบบ วี ไอ พี นะคะนี่สามารถปรับเบาะไฟฟ้าได้แล้วก็คือความหรูของเขานะคะคือเข้ามาข้างในเหมือนโรงแรมเลยอันนี้สามารถนะคะปรับเป็นแอร์ออโต้ได้นะคะคือมันพรีเมียมมากความหรูหราไม่ได้มีแค่ภายในห้องโดยสารเท่านั้นข้างนอกคนขับก็ วี ไอ พี เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะคะตัวนี้นะคะจอทัชสกรีนซึ่ง location ของเขานะคะเต่าบอกเลย smooth มากๆเพราะว่าออกจากศูนย์โตโยต้าแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้เหมือนกันนะคะแล้วตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะซึ่งเป็นคุณผู้หญิงก็ขับได้นะคะบางทีขับรถไกลๆไปต่างจังหวัดเราก็ช่วยคุณสามีขับได้นะคะ แล้วคันนี้นะคะเป็นรถบ้านนะคะเป็นรถบ้านเจ้าของเป็นญี่ปุ่นนะคะฉะนั้นตัวเนี้ยเขามีคนขับให้โดยเฉพาะเลยแล้วคนขับให้ดียังไงก็คือเราไม่ต้องขับเองเรานั่งอย่างเดียวแล้วคนขับเขาดูแลเข้าศูนย์ตลอดคันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย โลเท่านั้น นี่อำนวยความสะดวกสำหรับคนขับด้วยนี่ไม่ปวดเมื่อยถ้านับกันแล้วนะคะก็น่าจะไปได้เกินสิบเอ็ดคนเลยนะคะซึ่งตัวนี้ก็จดภาษีถูกต้องเลยนะคะเสียภาษีแค่ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นโอ้โหได้รถหรูด้วยเสียภาษีถูกด้วยค่ะช่อนี่ค่ะเครื่อง ดี โฟร์ ดี สองจุดแปด ดีเซลเทอร์โบเครื่องดูแลรักษาง่ายแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะตัวเนี้ยเราไม่ต้องดูแลเองซื้อไปปั๊บนะคะเราเอาเข้าศูนย์ต่อเนื่องได้เลยนะคะศูนย์ก็จะบริการให้เราเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะเจ้าของเขาทำมาตลอดฉะนั้นลูกค้าซื้อรถกับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์อุ่นใจได้เลยรถใหม่แท้สภาพเดิมยินดีให้บริการต่างจังหวัดก็ซื้อขายได้ขึ้นสไลด์ไปให้เลยหรือว่าถ้าลูกค้าอยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะใกล้บ้านอยากจะดูรถโทรหาเต๋ายินดีบริการขับรถไปให้ดูถึงบ้านจ้า